สวัสดีครับหลายคนอยากรู้ว่า Dropbridge คืออะไรสร้างรายได้แบบไหนวันนี้มิสเตอร์ Dropbridge จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ Dropbridge คือแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้มีสินค้าหมวดหมู่สุขภาพความงามเครื่องสำอางรวมไว้หลากหลายแบรนด์ที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวเริ่มต้นได้ง่าย,ายเพียงเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วติดตั้งลงทะเบียน เสร็จแล้วใส่โค้ดผู้แนะนำให้เรียบร้อยคุณจะได้คูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้ามูลค่ารวม300บาทหลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นเพียงลูกค้าหรือคุณต้องการสร้างรายได้ถ้าเป็นเพียงลูกค้าคุณสามารถช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชันได้เลยถ้าหากคุณต้องการเข้ามาเพื่อสร้างรายได้คุณแค่อัปเกรดไ d ให้เป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์เพื่อเข้ามาช่วยแอปในการทำการตลาด ขยายุสเซอร์วิธีการอัปเกรดไอดีเป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ให้คุณช้อปปิ้งสินค้าชุดอัปเกรดเริ่มต้นหนึ่งชิ้นเท่านั้นคุณก็จะมีลิงก์โค้ดส่วนตัวเพื่อสร้างรายได้วิธีการสร้างรายได้ให้คุณทำการโปรโมทหรือโฆษณาให้เพื่อนโหลดแอปดอปริชพร้อมกรอกโค้ดส่วนตัวของคุณระบบจะรู้อัตโนมัติว่าคุณคือผู้โปรโมตพอเพื่อนกดเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอปคุณก็จะมีรายได้เข้ามาทันที ตำแหน่งในการสร้างรายได้ในระบบดอปลิชจะมีด้วยกัน3ตำแหน่ง1ตำแหน่งพาร์ทเนอร์2ตำแหน่ง CEO 3ตำแหน่งด o ตัวอย่างการสร้างรายได้ของแต่ละตำแหน่งเริ่มต้นที่ตำแหน่งพาร์ทเนอร์สมมุติว่าคุณเป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ คุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้300บาทและถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ทั้งหมดสิบคนคุณจะมีรายได้ทั้งหมด3,000บาทถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น แนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง CEO เพราะทีมขายของคุณจะเพิ่มมากขึ้นเงื่อนไขจะมีดังนี้ให้คุณและทีมงานช่วยกันสร้างทีมขายที่เป็นพาร์ทเนอร์ให้ครบ30คนรวมตัวคุณเองโดยอย่างน้อยจะต้องมี10บคนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นซ e o ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่งซ e o อ ถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้600บาทถ้าภายใต้ทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นพาร์ทเนอร์ของคุณจะมีรายได้300บาทส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน300บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคน และกรณีทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO เหมือนกันกับคุณถ้าภายใต้ทีมงาน CEO ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นคุณจะมีรายได้10บาท ต่อาการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกแนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง B.O อเงื่อนไขจะมีดังนี้ในทีมขายของคุณจะต้องมีตำแหน่ง CEO ทั้งหมด8คนรวมตัวคุณเองโดยอย่างน้อยจะต้องมี3คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณและจะต้องมีจํานวนพาร์ทเนอร์ในทีมทั้งหมดครบ300คนตัวคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น BO ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง B.O. ถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้800บาทถ้าภายใต้ทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นพาร์ทเนอร์ของคุณจะมีรายได้300บาทส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน500บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนกรณีพาร์ทเนอร์ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO ถ้าภายใต้ทีมงาน CEO ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นซ e อของคุณจะมีรายได้600บาท ส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน200บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและกรณีทีมงาน c e อของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นดีอเหมือนกันกันกบคุณถ้าภายใต้ทีมงานดีอของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นคุณจะมีรายได้30บบาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น คุณยังสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบเรียลไทม์โดยเข้าไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเพิ่มบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยแล้วกดถอนเงินได้เลยรายได้จะมีการหักค่าธรรมเนียมในการถอน35บาทและหักภาษีนัที่จ่าย3เปอร์เซนต์นำทรงสันพารกรถูกต้องตามกฎหมายโอ้โหเห็นไหมล่ะครับแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถสร้างไรายได้ไง่ายๆกับแอป r o p l i s t แล้วอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาสร้างรายได้ผ่านมือถือด้วยกันนะครับ